สวัสดีครับผมเติ้ล ฟอร์มดี ขณะนี้ผมก็มาที่ทุ่งนาคนเดียวนะครับไม่มีคนถ่ายกล้องให้ผมนะครับ ผมก็มาเถียงนาใครไม่รู้ครับแถวๆหนองแวงครับกับมอเตอร์ไซค์ คู่ใจผมนะครับรถอีห้างครับ รถเบิร์ดไปไปไหนไปมามันนี่คือคันเบิร์ดนะครับ มันก็มีแค่นี้นะ วันว่างๆอากาศร้อนอยู่ในบ้านก็มานอนเล่นอยู่เถียงนานะครับ ไม่รู้เถียงนาใครกูก็มานอนเบิดละไอ้สัตว์เลย มีมะม่วงด้วย โอ้โหลมโคตรเย็นเลยสัตว์เอ้ย โอ้โห ลมโคตรเย็นก็ดูครับ เออก็มันก็มี ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ แบบชีวิตชาวนาของพวกเรา โควิดระบาดก็ ไปไหนไม่ได้ก็อยู่แถวบ้านนี่แหละท่านผู้ชม ไม่มีคนถ่ายให้ลูกน้องลูกน้องก็ไม่สนใจอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะเราก็เลยมาถ่ายคนเดียวอ่ะ อืมก็เลยมา เสียงอะไรวะ มันนี่เสียงอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ดูคน ไม่รู้เสียงอะไรพี่ ลมมันก็แรงนะ อยู่นี่ก็เย็นสบายดีนะ เราก็ไม่มีอะไรเราก็ไปคันนี้ไม่รู้ว่า จะถ่ายอะไร วันว่างๆเนาะ คนติดตามใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีนะเราก็ไม่ค่อยจะดังอ่ะเราก็แค่เพิ่งทำ YouTube นะท่านผู้ชม ผมก็มาดูไม่รู้ใครมาครับท่านผู้ชม ดูครับคนก็เยอะนะท่านผู้ชม ผมก็ มาถ่ายคนเดียวครับ เพราะไม่มีใครถ่ายให้นะครับผม ผมก็เลย มาถ่ายคนเดียวครับผมก็ซูมดูครับนั่นก็คือ คนไม่รู้ครับ คนมาตกน้ำนะครับ ผมก็ ถ่ายบรรยากาศตรงนั้นก็ ควายนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่มีอะไร นี่ก็คือบรรยากาศ การถ่ายนะครับ ก็คือ การชมนี่ก็คือ คนตัดต่อวิดีโอให้ผมนะครับนี่ก็คือ บักตัดต่อวิดีโอให้ผมนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศเขาก็ตกปลาครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครครับ เราก็มาลองดู มันก็มีคนมา เล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม เราก็ นะครับ มัน กำลังจะมีคนมาครับบักบักกะลืมกำลังจะมาครับ มันก็ มาอยู่คนตัดวิดีโอผมผมก็มีภาระ แบ่งหน้าที่เบาลงไปนะครับเพราะว่ามีคนตัดวิดีโอช่วยผมหนึ่งคนนะครับก็คือกะลืม Channel
Okay.